เรามาปลูกต้ง,งกล้าไม่ต้องให้มันแน่นมากนะครับพอรั้งหนูอย่ารับหมากนลยรัน่นมาสองสองอาะก็จะติดกนคือเดี๋ยวอกได้เดี๋ยวสอ,อนเนห่ครับเดี๋ยวก็ปลูกตมหลัง เราเข้าแปลงก็ค่อยๆเดินระวังในห่าที่มันเกาะไม้อะไรแบบครับลุยก้าวฝักก็เหมือนกันนะครับมัดสองเกาะเหมือนกัน Yeah. Oh. ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่แหลมแนนกแก้วนะครับวันนี้เราปลูกป่าเจลิญกันนะครับในโครงการพระราชดำริรอบปุปปะจุกพรรษานะครับตามรอยพระราชดำริปุป ปลาชายเลนกันที่แหลแมแม่นุกแก้วเป็นปลาโกงกลางที่ต้องอนุรักษ์ไว้เพื่อให้โลกเราเดี๋ยยั่งยืนต่อไปตานนี้อยู่ในวิชามนุษและสิ่งแวดล้อมโอเคนะเดีย๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะ I yeah.